เดี๋ยวนี้จับถ่ายยากเย็นมากค่ะ โอ้ยกว่าจะถ่ายได้นี่ไม่ใช่ง่ายๆนะคะ กว่าจะจับนะ <laughs> กว่าแม่จะจับให้ถ่ายขายทรายได้ ยากเย็นแสนเข็ญมากเลย กว่าแม่จะจับได้เนี่ย โอ้โห ไม่ค่อยยอมเดี๋ยวนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อนค่ะ อืม ไม่กลัว ไอ้มอนนี่วิ่งหูตั้งนะนะ ถ้าเห็นรถเดี๋ยวนี้ไม่ได้เลยไอ้มอนขี้ขลาดมากบปื๊ดไม่เป็นไร มาลูก แม่ให้มาถ่ายรูปขายทรายให้แม่หน่อยเนี่ย วิ่งหูตั้งหางตั้ง เอากัดของแม่ทำไม พี่พี่หมอกนี่ อ่ะน้องฟ้าอยู่นี่ลูกน้องฟ้ามาอยู่นี่นะคะ น้องฟ้ามาอยู่นี่นะคะ เออ น้องฟ้า ถ่ายไม่เห็น ต้องถ่ายอย่างนี้ อืม แม่อาศัยใครไม่ได้เลย <laughs> ลูก มัวแต่เล่นกัน มอก มอก อ๋อ แหงนมามองแม่หน่อยสิลูก แหงนมาแม่แม่มองแม่หน่อยครับ เห็นกันไหมคะว่าสองฝั่ง เห็นกันไหมคะว่าสองฝั่ง ได้เวลามานั่งรอ มา ไปแล้ว ไปแล้ว เร็วเร็ว เร็วเร็ว เมื่อเช้ามาอุ้มน้องก็มาอุ้มมันแล้วก็กอดมัน มันน่ารักค่ะ ชีวิตมันคิดดูเป็นพี่น้องกันชีวิตยังต่างกันเลย นับภาษาอะไรล่ะคะ <laughs> ชีวิตพี่น้องกันแม่ลูกกันแท้ๆชีวิตยังต่างกันเลย อีกคนหนึ่งเป็นเสี่ยปื๊ดอีกสามตัวเที่ยวเดินตลอนตลอนนะคิดดูแล้วกัน คิดดูแล้วกัน <laughs>